พี่น้องชาวราศีเมถุนครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับเป็นปีที่สำคัญ ท่านมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงพลิกชีวิตได้ จะมีความมั่นคงมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จ มีความมั่งคั่งร่ำรวยรับทรัพย์จำนวนมากๆเปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะครับเพราะว่ามี Wheel of Fortune โชคลาภจะหมุนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะมีอย่างไรมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีเมถุนครับสวัสดีปีใหม่นะครับ คลิปนี้หมอฮักก็จะพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีเมถุนใน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ว่าเส้นทางของดวง มีอะไรน่าสนใจนะครับเรามาดูเป็นภาพรวมๆไว้ว่า ตลอดทั้งปี จะมีอะไรบ้างนะครับเกี่ยวกับการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคและแนวทางชีวิตนะครับ พี่น้องที่สนใจก็มาดูกันไว้เป็นแนวทางนะครับก่อนที่จะเริ่มคิดวางแผนจัดการตัวเองบริหารงานบริหารอะไรต่างๆให้ มีความเคลื่อนไหวต่อไปนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีเมถุนคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีเมถุนคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบห้า มิถุนายน จนถึงวันที่สิบสี่กรกฎาคมนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็น ลัคนาราศีเมถุนก็มาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงชาวราศีเมถุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตนะครับมีโอกาสมากน้อยขนาดไหนที่จะเปลี่ยนแปลงยกระดับตัวเองมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งกันเลยนะครับคือเรื่องของ การงานนะครับ เส้นทางการงานชาวราศีเมถุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีอะไรบ้างเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นหก ไม้เท้า หกไม้เท้าคือโอกาส การรอคอยจะสมหวัง เรื่องการงานนะครับท่านที่รองาน อาจจะรอมา ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับปี สองห้าหกหก ต่อเนื่องกันมาอดทนมาพอสมควร ในการที่จะยกระดับตัวเองพัฒนาตัวเองให้เกิดความ มั่นคงขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ เป็นโอกาสดีนะครับชาวราศีเมถุนที่จะได้งานนะครับไม่ว่าท่านสมัครงานไว้สัมภาษณ์งานไว้ สอบเพื่อที่จะเลื่อนขั้นเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้ก้าวหน้าขึ้น มีโอกาสนะครับโอกาสดีโอกาสของการงานอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับบางคนก็จะได้เริ่มต้นงานตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ งานใหม่นะครับที่มีอนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับนี่คือการเริ่มต้นงานที่น่าพอใจนะครับแล้วก็ยังพัฒนาต่อไปตามลำดับตามความรู้ความสามารถนะครับการงานก็จะค่อยเด่นขึ้นนะครับเป็นช่วงวงจรชีวิตของการงานที่มีโอกาสเติบโตต่อไปนะครับหรือว่าท่านที่ต้องการสร้างอาชีพส่วนตัว มีรักในคำว่าอิสระต้องการความเป็นตัวเองนะครับเป็นเจ้านายของตัวเองมีกิจการของตัวเอง ก็มีโอกาสมองหาโอกาสได้สร้างโอกาสให้กับตัวเองมีทิศทางที่น่าพอใจนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองนะครับพี่น้องที่เกิดใน ราศีเมถุนนะครับก็เป็นเรื่องของการงานเช่นเดียวกันนะครับเป็นสี่เหรียญนะครับการบริหารการจัดการ นะครับ ริจะเป็นนักลงทุน ต้องมีการวางแผนการจัดการที่ดีๆนะครับมีจัดระบบให้เรียบร้อยนะครับนี่เป็นส่วนสำคัญเพราะว่ามันเชื่อมโยงถึงเรื่องของการเงินที่เราจะนำมาบริหารด้วยนะครับรอบคอบรัดกุมแล้วโอกาสก็จะเป็นของท่านครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สามในเรื่องของการงานนะครับเป็นสิบถ้วยนะครับสิบถ้วยคือความ สมหวัง เป็นรูปธรรมนะครับการงานจะเติบโตมั่นคงขึ้นมีความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจนะครับนี่คือความสำเร็จ สำหรับเรื่องของการงาน ของชาวราศีเมถุนนะครับและรวมหมายถึงเรื่องของการดำเนินชีวิตวิถีชีวิตจะประสบความสำเร็จมีกิจกรรมดีๆมีคนเข้ามา ร่วมงานมีคนเข้ามาแสดงความยินดีในผลสำเร็จมีโอกาสบางช่วงบางเวลาก็จะมีงานเลี้ยงงานต้อนรับนู่นนี่นั่นนะครับอาจจะมีกิจกรรมที่ส่วนนี้เข้ามาด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีเมถุนนะครับ ต่อมามาดูเรื่องที่สองนะครับคือเรื่องของ การเงินเส้นทางการเงินชาวราศีเมถุนจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือสเตรงสเตรงก็คือความเข้มแข็งประสบการณ์ชีวิตนะครับสเตรงนี้ใช้ได้ทั้งเรื่องของการงานการดำเนินชีวิตและอยู่ในเรื่องของการเงินด้วยนะครับท่านจะสามารถบริหารการเงิน สร้างโอกาสในด้านของรายรับรายได้ผ่านอุปสรรคได้ด้วยพลังความคิดด้วยความรู้ความสามารถที่โดดเด่นเป็นพิเศษในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ และเจาะจงลงไปที่สุภาพสตรี ชาวราศีเมถุนก็จะโดดเด่นขึ้นมาด้วยนะครับ จะมีความเป็นผู้นำมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิจการบริหารงานหรือว่าบริหารการเงินด้วยนะครับ ก็จะโดดเด่นขึ้นมา สร้างอาชีพได้เด่นขึ้น แก้ไขปัญหาได้ยอดเยี่ยม แล้วก็เปลี่ยนแปลงพลิกสถานการณ์ต่างๆ ให้กลับมาดีได้นะครับ ประการต่อมานะครับ มาดูส่วนที่สองนะครับ เป็น The World นะครับ The World คือบรรยากาศที่ดีนะครับ ในเรื่องของการเงินมาแบบโดดเด่น มาแบบที่จะได้รับเงินเข้ามาตลอดนะครับ เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่ไม่ดีให้ดีได้ มีเงิน มีทรัพย์สิน มีความมั่นคง มีบรรยากาศที่สดใสสวยงาม แล้วทีนี้มันก็จะรวมถึงด้านการดำเนินชีวิตด้วยนะครับ นั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการเงินนะครับ ประการต่อมานะครับ มาดูส่วนที่สามในเรื่องของการเงินเป็นหนึ่งเหรียญนะครับ ก็ยังมีโอกาสนะครับ เปิดเส้นทางที่ดีในเรื่องของรายได้การเงิน คือมีเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับ เวลาที่เรารู้สึกว่าแย่นะครับ มันก็จะมีทางออกพบทางที่จะผ่านอุปสรรคได้ เส้นทางการเงินในปี สองห้าหกเจ็ด สำหรับราศีเมถุนนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆ พลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองนะครับ ต่อมามาดูเรื่องที่สามกันนะครับ คือเรื่องของความรัก เส้นทางความรักชาวราศีเมถุนปี สองห้าหกเจ็ด จะเป็นอย่างไร เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับ เป็นราชาถ้วยนะครับ ราชาถ้วยคือความกังวล ความที่เจอ ปัญหาบางอย่างที่สับสนวังเวง เหมือนอยู่ท่ามกลางมรสุม บางทีก็คล้ายๆกับว่าจะอยู่คนเดียวนะครับ มีความเหงา มีความเศร้า มีความรู้สึกว่าไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับ นี่คือเรื่องของสถานะทางด้านจิตใจนะครับ บางทีก็จะมองไปรอบๆตัวเหมือนกับว่าชีวิตเราอยู่คนเดียว มากกว่าที่จะมีคนข้างๆตัวเองนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของอารมณ์จิตใจนะครับ แม้ว่าท่านจะมีครอบครัวนะครับ แต่ว่าอารมณ์แบบนี้ก็จะเกิดขึ้นเป็นพักๆเป็นช่วงๆนะครับ มีความหดหู่ มีความรู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นักในเรื่องของความรักนะครับ ประการต่อมานะครับ มาดูส่วนที่สองเป็นสี่ สี่ถ้วยนะครับ นี่ก็เรื่องของการรอคอยความรักนะครับ อาจจะยังไม่เป็นที่น่าพอใจ ผลที่ได้จากการรอคอยไม่เป็นไปตามที่คาดหวังนะครับ ก็จะเกิดความรู้สึกไม่พอใจ หดหู่เศร้าหมองเป็นทุกข์เป็นกังวลนะครับ ทั้งที่ความจริงนะครับ สิ่งที่ท่านได้รับนะครับบางทีก็อาจจะมีคุณค่ามีความหมาย สำคัญไม่น้อยนะครับเพียงแต่ว่าอารมณ์มันพาไปก่อนมันหงุดหงิดไม่พอใจนะครับอันนี้คือเรื่องของอารมณ์นะครับบางทีความจริงสิ่งนั้นอาจจะมีคุณค่าไม่น้อยนะครับลองมองให้ดีๆนะครับสำหรับท่านที่รู้สึกว่ากำลังจะเจอปัญหาในรูปแบบนี้นะครับเรื่องอารมณ์จิตใจสำคัญนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของความรักเป็น The Fool นะครับ The Fool ก็คือการเปลี่ยนแปลงความรักด้วยนะครับบางทียังไม่ตัดสินใจบางทีก็กำลังคิดว่าจะ จะจะจะเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเองนะครับเรื่องของความรักมีการรักเพื่อเผื่อเลือกรักเพื่อที่จะตัดสินใจมีข้อเปรียบเทียบนู่นนี่นั่นแล้วก็อาจจะยังไม่ลงตัวตามที่คาดหวังในเรื่องของความรักนะครับ ต่อมามาดูเรื่องที่สี่คือเรื่องของอุปสรรคเรื่องของการแก้ไขทิศทางแนวทางชีวิต ของชาวราศีเมถุนนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็น สี่ดาบนะครับสี่ดาบคือสุขภาพ สำหรับชาวราศีเมถุนนะครับ สี่ดาบคือช่วงเวลาที่ดีนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพนะครับหมายความว่าปีสองห้าหกเจ็ดเรื่องสุขภาพ สำหรับท่านที่มีปัญหาก็จะได้รับการดูแลฟื้นฟูสุขภาพให้กลับมามีความแข็งแรง เข้มข้นขึ้นได้นะครับปรับเปลี่ยนแก้ไขเยียวยารักษาแล้วก็จะมีโอกาสดีนะครับคือจะเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่นานนะครับอาจจะมีบ้างนะครับตามสภาพของร่างกายแต่ละคนแต่ว่าปัญหาหลักๆไม่มากเท่าที่ควรนะครับแล้วถ้า ขออภัยนะครับไม่มากนะครับไม่มากจนน่าตกใจนะครับแล้วก็มีโอกาสถ้าเจอปัญหาแล้วก็จะผ่านอุปสรรคเรื่องของสุขภาพได้ดีขึ้นเร็วขึ้นนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สองในเรื่องของอุปสรรคแนวทางชีวิตนะครับมาดูตรงนี้เป็นแปดไม้เท้านะครับ แปดไม้เท้าคือโอกาส โอกาสดีนะครับโอกาสนี้เกี่ยวกับการงานด้วยเกี่ยวกับทรัพย์สินด้วยนะครับ งานก็จะเติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นสร้างโอกาสใหม่ๆเข้ามาขยายงานได้ ไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนไหนงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์ ก็คือขยายงานได้จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับนี่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีมั่นคงขึ้นในเรื่องของการงานนะครับและนอกจากนี้นะครับชาวราศีเมถุนยังเด่นในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะซื้อมาได้รับมานะครับเรื่องบ้านเรื่องที่ดินอสังหาริมทรัพย์อื่นๆมีโอกาสนะครับ ใครที่กำลังมองหาบ้านอยากจะมีบ้านใหม่มีโอกาสนะครับนี่คือโอกาสที่จะเกิดขึ้นในปีนี้สำหรับชาวราศีเมถุนนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่สามในเรื่องของอุปสรรคแนวทางการแก้ไขนะครับเป็นอัศวินเหรียญ ก็เรื่องของการเงินนะครับมีโอกาสนะครับใครที่รอเงินนะครับก็จะมีเงินก้อนเข้ามาเป็นระยะระยะนะครับเงินเงินไม่ขาดมือนะครับมีจังหวะที่จะมีเงินได้รับโอกาสตรงนั้นตรงนี้เข้ามาตลอดนะครับนี่คือเรื่องของการเงินที่จะหมุนเข้ามานะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสามเพื่อให้คำพยากรณ์แนวทางเพิ่มเติมสำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีเมถุนนะครับเป็น Wheel of Fortune นะครับเป็นกงล้อของโชคลาภ สิ่งที่จะหมุนเข้ามาเปลี่ยนแปลงพลิกชีวิต ชาวราศีเมถุนในปี สองห้าหกเจ็ด นะครับโชคลาภใหญ่รับเงินก้อนโตมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางการงานเติบโตมั่นคงขึ้นมีงานเข้ามาตลอดงานไม่ขาดมือพลิกชีวิตได้ เรื่องการเงินก็จะมีโชคลาภมีทรัพย์สินมีรายได้มีความมั่นคงมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นโอกาสและแนวทางการเปลี่ยนแปลงชีวิตสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีเมถุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเส้นทางของ การงานนะครับท่านเริ่มต้นงานได้ใครที่รองานมีโอกาสจะได้งานสมหวังไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์ มีการบริหารการจัดการที่รอบคอบระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นการลงทุนผลของการที่มีความระมัดระวังรอบคอบมีความละเอียดอ่อนในเรื่องของการบริหารการจัดการก็จะส่งให้ท่านเกิดความสำเร็จที่ดีมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงมี อนาคตที่สดใสในเรื่องของการงานนะครับส่วนเรื่องของการเงินนะครับจะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมีจุดเด่นจุดเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองนะครับมีโอกาสดีโอกาสใหม่ๆในเรื่องของรายได้มีความมั่นคงขึ้นและเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของโชคลาภด้วยนะครับการงานมีความมั่นคงการค้าขายมีกำไรผลประกอบการดีรับเงินเป็น ประจำนะครับรับมาตลอดนะครับและก็ยังมีโชคใหญ่เรื่องของการเงินอยู่ด้วยนะครับส่วนที่อาจจะมีปัญหาคือเรื่องของความรักนะครับอาจจะไม่ลงตัวหงุดหงิดรำคาญใจเกิดความเปรียบเทียบหรือว่านู่นนี่นั่นเข้ามานั่นแหละนะครับก็ต้องใจเย็นๆนะครับในการที่จะประคับประคอง ความรักนะครับบางที อยู่ด้วยกันนะครับก็อาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งกันบ้างนะครับก็ต้องมองหาจุดดีให้เจอของแต่ละคนแต่ละฝ่ายนะครับเรายอมรับในจุดนั้นได้ไหมถ้าเรายอมรับได้ชีวิตก็จะเดินหน้าต่อไปนะครับไม่ขัดแย้งไม่ กระทบกระทั่งกันจนเกินไปนะครับบริหารความรักก็สำคัญนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีเมถุนนะครับ ส่วนสุขภาพนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาสุขภาพไม่ดีก็จะมีโอกาสในการรักษาดูแลฟื้นฟูสุขภาพให้แข็งแรงได้นะครับเรื่องสุขภาพปีนี้นะครับไม่น่าเป็นกังวลเท่าไหร่นักเพราะว่า ก็จะเจ็บจะป่วยก็ไม่นานนะครับอาจจะมีบ้างนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังฟื้นฟูได้เร็วมีความเข้มแข็งมีพลังกายพลังใจที่เติมเต็มเข้ามาตลอดนะครับทรัพย์สินรายได้ก็จะเพิ่มพูนไหลมาเทมาและโอกาสที่ตามมาคือขยายงานได้สร้างงานใหม่ได้และก็มีโอกาสที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเรื่องของบ้านเรื่องที่ดินนะครับใครที่มองหาบ้านหาที่ดินมีโอกาสนะครับมีแนวโน้มที่จะได้รับและนอกจากนั้นยังมี Wheel of Fortune เขาเรียกว่ากงล้อของโชคลาภกงล้อของการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่จะหมุนเข้ามาทำให้เราผ่านอุปสรรคพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองและรับ โชคลาภรับทรัพย์รับชีวิตใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีเมถุนครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องชาวราศีเมถุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาครบทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคและแนวทางชีวิตนะครับก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางเสริมสร้างกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ ดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณควบคู่กันไปด้วยนะครับเลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดอย่าหมดหวังอย่าหมดกำลังใจเดินหน้าสู้ต่อไปนะครับและโอกาสก็จะเป็นของท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณานะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับลาไปก่อนขอให้ชาวราศีทุกท่านทุกคนนะครับเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความสดใส มั่นคงสมบูรณ์ร่ำรวยเดินทางไปต่างจังหวัดกลับบ้านกลับภูมิลำเนาหรือว่ากลับมาทำงานเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยความปลอดภัยมั่นคงร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ